Easy Card บริการเติมเงินราคาถูก เติมแบบอัตโนมัติเองได้ผ่านทางหน้าเว็บตลอด 24 ชั่วโมง ง่ายๆเพียงแค่ใช้บริการผ่านเว็บไซต์ Easy Card Game Top Up กดเข้าสู่ระบบ สามารถล็อกอินได้เลยผ่านทาง Facebook เลือกเกมออนไลน์ที่เราต้องการจะเติม ใส่เลข UID เลือกเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการจะเติม กดยืนยันการเติมเพื่อชำระเงิน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เติมสะดวกบริการดีบริการไวปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ต้อง Easy Card ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับเกม Lost Ark อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นไกด์ดัน อบิส เช่นเคยนะครับ เป็นดันระดับ gear score 940 นะครับผม ดันระดับ gear score 940 เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ดันเจี้ยนด้วยกันนะครับ ซึ่งดันเจี้ยนแรกเนี่ยผมไม่ทำไกด์ละกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือบอสตัวแรกเราจะเป็นนักประดาน้ำนะครับ เวลามัน summon ฉลามก็ยิงฉลามแค่นั้นนะครับ แล้วก็เจ้าผีเปรตทะเลน้ำลึกเนี่ยก็ไม่ได้มี mechanic อะไรที่ต้องการความสามัคคีหรือว่าความเข้าใจดันเจี้ยนเยอะนะครับผม เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีด้วยซ้ำยิ่งแก้ patch มาแล้วเนี่ย skill ยิ่งเบาไปกันใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอข้ามดันเจี้ยน 940 ดันแรกเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จะเริ่มจากดันนี้ดันที่ 2 เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นดันที่ใช้ความเข้าใจแล้วก็ความสามัคคีของคนทั้ง 8 คนเยอะกว่านะครับผมก็ไปเริ่มกันที่บอสตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ บอสตัวแรกนะครับ เจ้าโจรสลัดตัวนี้นะครับผม mechanic ของมันเนี่ยอันแรกนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือมันจะเอาปืนนะครับสุ่มแปะคนในปาร์ตี้นะครับแล้วมันก็จะมีเป็นรัศมีออกด้านหน้าเราให้เราหันปากกระบอกปืนหลบเพื่อนในปาร์ตี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเลื่อนให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับเมื่อเราตีไปเนี่ยมันจะสุ่มเป็นปากกระบอกปืนนะครับมาอยู่ด้านหน้าของคนในปาร์ตี้นะครับแบบสุ่มอาจจะไม่ทุกคนนะครับอาจจะไม่ทุกคนแต่ว่าบางคนก็จะได้ถ้าใครได้เนี่ย มันจะมีรัศมีคล้ายๆการสาดไฟฉายออกด้านหน้าเรานะครับให้เราหันหน้าหนีเพื่อนๆนะครับอย่าให้มันหันไปยิงเพื่อน นี่นะครับผมก็จะวิ่งหันหน้าเข้าผนังแบบนี้นะครับเห็นไหมคนอื่นก็จะหันขึ้นข้างบนหลบเพื่อนนะครับอย่าให้มันโดนเพื่อนเพราะว่ามันจะมี damage ยิงใส่เพื่อนนะครับ นี่เมื่อมันหุบสุดแล้วเห็นไหม คนนี้ยิงเข้าผนังผมยิงเข้าผนังคนนี้ก็ยิงมาฝั่งนี้นะครับ ปุ้งนี่นะครับเห็นไหมก็อย่าให้มันโดนเพื่อนแค่นั้นเองอันนี้ก็คือเวลาเราได้เป็นรัศมีกระบอกปืนด้านหน้านะครับทีนี้มาดูอีก skill แล้วกันนะครับผม อีก skill หนึ่งนะครับนี่เป็นพื้นลักษณะเป็นรูปพัด3แฉกแบบนี้นะครับวิธีการหลบเจ้า skill นี้เนี่ยให้เราสังเกตท่าทางของบอสครับว่ามันชูอาวุธอะไรขึ้นมือซ้ายมันจะเป็นปืนมือขวามันจะเป็นสมอนะครับแล้วก็ให้เราดูตรงพื้นทั้ง3มุมเนี่ยมันจะเป็นรูปอาวุธของบอสอยู่อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยบอสมันถือเป็นปืนชูขึ้นมือซ้ายนะครับก็คือมันจะยิงใส่พื้นที่เป็นรูปปืนนะครับ พื้นรูปปืนคืออะไรนะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นอยู่นะครับ มันจะเป็นรูปปืนอยู่ที่พื้นนะครับ ก็คือหลังจากบอสมันชาร์จเสร็จเนี่ย มันจะยิงทำความเสียหายพื้นที่เป็นรูปปืนที่บอสมันชูขึ้นนะครับ อันนี้เป็นรูปปืนนะครับ มันจะยิงออกทั้ง2พื้นที่เป็นรูปปืนด้านหลังของมันนะครับ ส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นรูปสมอเห็นไหมครับผม อันใหญ่ๆ ตรงตัวละครผมอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นรูปสมอก็คือจะปลอดภัย เพราะว่าตรง mechanic นี้เนี่ยบอสมันชูปืนขึ้นนะครับ ไม่ใช่สมอ นี่ดูนะ นี่เห็นไหมมันชูปืนแล้วก็จะยิงนะครับ พื้นด้านหลัง2แผ่นก็จะระเบิดนะครับ ส่วนฝั่งที่เป็นสมอก็จะปลอดภัยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็น mechanic ชูปืนหรือว่าชูสมอ แล้วก็มีพื้น3แฉกให้เราหลบนะครับผม อันนี้นะครับผมพยายามหาตัวอย่างที่บอสมันชูสมอที่ไม่ใช่ปืนมานะครับ แต่ว่ามันลับจอครับไม่รู้เพื่อนๆจะดูเห็นหรือเปล่านะครับ เป็น mechanic ที่มันชูสมอนะครับ เนี่ยสังเกตเห็นไหมมือขวานะครับมันชูขึ้น แล้วก็มือซ้ายที่มันถือปืนเนี่ยมันชี้ลงพื้นณตรงนี้ก็คือปืนมันหันลงนะครับ พื้นที่เป็นปืนก็จะปลอดภัยนะครับ แล้วก็พื้นที่เป็นสมอเนี่ยก็จะระเบิดนะครับ เพราะว่ามันชูสมอเนาะ อันนี้ผมก็ต้องวิ่งมาตีลูกน้องนะครับ ผมก็เลยลงมาด้านล่าง แล้วก็อยู่พื้นที่มันเป็นปืนไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ชูปืนนะครับผม นี่นะครับพอมันระเบิดก็จะระเบิดพื้นที่เป็นสมอนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า mechanic ที่บอสชูปืนหรือว่าสมอ หรือว่าพื้น3แฉกที่เป็นสีน้ำเงินสีแดงนะครับ อย่าไปจำสีให้เราดูเอาว่าบอสมันชูอาวุธอะไร แล้วก็ดูตรงพื้นนะครับ ใกล้ๆบอสที่มันเป็นแฉก3แฉกเนาะว่าเป็นอาวุธอะไรนะครับ ก็ไปอยู่ฝั่งที่ปลอดภัยแล้วกันนะครับผม ส่วนอีก mechanic หนึ่งนะครับ เป็น mechanic สำคัญของบอสตัวนี้เนาะ ก็คือในระหว่างที่เราตีเนี่ย มันจะ summon ลูกน้องที่เป็นเขาออกมานะครับผมใน minimap นะครับ นี่นะครับผม minimap ทางด้านบนขวานะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นเขาสีเหลืองๆมาแบบนี้ ก็คือจะเป็น monster ออกมา2ตัวให้เรารีบไปกำจัดนะครับ ก็มาดูในคลิปกันเนาะ พอออกมาแบบนี้นะครับ ก็ต้องรีบวิ่งไปตีเจ้า monster ที่บอสมัน summon ออกมานะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับให้เน้นใช้ skill Weakness เพื่อทำลาย barrier มันออกก่อนถึงจะตีเลือดมันได้นะครับผมถ้าใครไม่มี skill Weakness เยอะๆก็เอาระเบิด Weakness มาด้วยนะครับไอ้ระเบิดที่เป็นหนามๆนะครับเอามาปาด้วยแล้วกันนะครับผมนี่เมื่อ Weakness เกราะแตกแล้วก็ตีตัวมันได้นะครับ ถ้าเพื่อนของเราอีกตีนึงยังตีไม่ทันก็ให้เราไปช่วยด้วยแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการ summon monster ออกมา 2 ตัวเน้น Weakness นะครับในการทำลายเกราะแล้วก็ฆ่าให้เร็วที่สุดนะครับทั้ง 2 ตัว ส่วนอีก mechanic หนึ่งสำคัญที่สุดก็คือ Stagger นั่นเองนะครับไม่มีอะไรมากครับเมื่อบอสมันใช้ท่าชาร์จ แล้วก็เป็นหลอดสีเหลืองอยู่ตรงเท้าของมัน นี่นะครับเมื่อบอสมันชาร์จแบบนี้มันจะเป็นหลอดสีส้มอยู่ตรงเท้านะครับให้เราใช้ skill ที่มีค่า Stagger สูงๆหรือว่าใช้ระเบิด Stagger ปานะครับเพื่อทำลายเจ้าหลอดสีเหลืองนั้นให้มันหมดให้ได้เร็วที่สุดนะครับ นี่นะครับเมื่อทำลายเสร็จบอสมันก็จะ ชะงักนะครับแล้วก็ให้เราลุมกระทืบได้แป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าในตรงคลิปเนี่ยมันตายเลยพอดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ mechanic เจ้าบอสตัวแรกของดันนี้นะครับทีนี้ก็ไปดูตัวที่2กันต่อนะครับ เจ้าบอสตัวที่2นี้ค่อนข้างง่ายนะครับผมเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยไม่ได้มี skill บึ้มตี้อะไรมากมายนะครับ skill ที่สำคัญเลยก็คือจะมี มันจะจับเพื่อนเราขึ้นไป1คนนะครับแล้วเราต้องทำค่า stagger สูงๆเพื่อช่วยเพื่อนลงมาแล้วก็อีกอันนึงนะครับระหว่างที่เราต่อสู้ไปจะมีปลาปักเป้าออกมาแบบเมื่อสักครู่นะครับนี่ครับผม มีปลาปักเป้าออกมาแบบนี้นะครับให้เราไปฆ่ามันให้ได้เร็วที่สุดนะครับผมเท่าที่จะทำได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมซึ่งเจ้าปลาปักเป้าตัวนี้เนี่ยมันไม่มีเป็นรูปเขาควายสีเหลืองใน minimap นะครับต้องคอย mark หรือว่า ping บอกเพื่อนในปาร์ตี้นะครับเพราะมันอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยไปให้รีบไปช่วยกันตีนะครับก็หลักๆก็คือสำคัญสำคัญเลยก็มีนี่ครับเจ้าปลาปักเป้าต้องรีบตีมันให้ตายนะครับแล้วก็เวลาเพื่อนโดนจับนะครับใช้ skill ที่มีค่า stagger ช่วยเพื่อนนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นผมนะครับที่โดนจับขึ้นเพื่อนๆก็ต้องรีบมาใช้ skill stagger ช่วยหรือว่าใช้ระเบิด stagger ปานะครับดูหลอดสีเหลืองนะ นี่นะครับก็คือปาให้มันหมดหรือว่าโจมตีให้มันหมดลงไปนะครับหลอดสีเหลือง เนี่ยเมื่อหมดแล้วนะครับตัวเราก็จะหลุดลงมาแบบนี้นะครับ ส่วนอันอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับคอยระวังเป็นปลาวาฬนะครับพื้นปลาวาฬ3หลุมที่มันจะมุดขึ้นมานะครับนอกจากมันจะมุดขึ้นมาตามหลุมแล้วเนี่ย เวลามันล้มลงก็จะมี damage ฟาดลงมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ระวังตรงนั้นด้วยแล้วก็ skill พัดที่ล็อกรายบุคคลนะครับอันนี้ก็คือให้เราสังเกตว่ามันล็อก ใครอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าล็อกตัวเราหรือเปล่านะครับ ขยับขยับพอมันล็อกตัวแล้วก็ให้ dash ออกแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะมี ตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะมี skill รูปพัดอันนี้มันจะล็อกเป็นรายบุคคลนะครับสุ่มล็อกถ้าใครโดนล็อกอยู่มันจะมีตาสัญลักษณ์ขึ้นบนตัวแบบผมตอนนี้นะครับนี่เห็นไหม เรืองๆแบบนี้นะครับ ก็คือใครไม่โดนเนี่ยก็ให้ออกไปจากวงเลยก็ได้ครับกันว่าเพื่อนจะ พาเจ้าพัดนี่มาหาเราอะไรอย่างเงี้ยวิธีการหลบก็คือให้เราขยับนะครับมันจะขยับตามเราพอมันหยุดขยับตามแล้วเนี่ยให้ dash ออกเลยนะครับ ดูอีกทีนะ นี่ผมจะขยับขยับนะครับพอมันหยุดก็ dash ออกแบบนี้นะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นะครับตรงนั้นมัน dash ไปติดผนังพอดีก็เลยไม่พ้นนะครับผม ทีนี้ก็ไปบอสตัวที่3กันเลยแล้วกันนะครับ เจ้าบอสตัวที่3บอสใหญ่ของดันนี้นะครับจะเป็นบอสที่ใช้ความสามัคคีและความเข้าใจในปาร์ตี้สูงที่สุดนะครับเพราะว่าทั้ง8คนต้องไม่มีใครพลาดเลยนะครับถ้าพลาดอาจจะทำให้บึ้มตี้ได้นะครับก็คือตายทั้งหมดนะครับทีนี้เราก็มาดูวิธีการวางตำแหน่งแล้วก็นัดกับเพื่อนๆก่อนละกันนะครับผม ก่อนอื่นก่อนเริ่มนะครับ เราก็มาคุยกันก่อนนะครับว่าเวลาบอสมันเข้า mechanic ที่ว่าต้องยืนรับลูกแก้วแล้วเนี่ย เราจะยืนกันประจำตำแหน่งไหนนะครับ ประจำตำแหน่งไหนตามเข็มนาฬิกานะครับ8คน มันก็จะมีประมาณนี้นะครับที่พวกผมยืนกันนะครับ นี่เห็นไหม ก็คือพวกผมจะวางตำแหน่งกันประมาณนี้นะครับ ผมจะอยู่ที่3นาฬิกาหรือว่าเลข3ตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือบนล่างซ้ายขวาแล้วก็เฉียงๆทั้ง4มุมก็จะเป็นครบ8คนพอดีนะครับ วางตำแหน่งประมาณนี้แล้วก็จำตำแหน่งตัวเองไว้นะครับผมพอบอสเลือดเข้า16หลอดหรือว่า8หลอดนะครับ ให้เราวิ่งไปประจำตำแหน่งเราตามนี้นะครับ ซึ่งตรงกลางมันจะเป็นบอสนะ แล้วก็ให้เรายืนล้อมบอสลักษณะแบบนี้นะครับผม ทีนี้ก็ตัดไปดูเลยแล้วกันนะครับ บอสตัวนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็คือเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมันจะมี2ธาตุหัวหนึ่งเป็นธาตุน้ำอีกหัวหนึ่งเป็นสายฟ้านะครับ การโดนโจมตีของบอสแต่ละ skill หรือแต่ละธาตุเนี่ยมันจะทำให้เราโดน stack ตรงบนหลอด mana นะครับเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้ดูนะครับ ซึ่งถ้าโดน3 stack ครบแล้วเนี่ยมันจะระเบิดแล้วก็ทำความเสียหายแรงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราโดน2 stack แล้วอย่าพยายามให้มันโดนครบ3 stack หรือว่าระเบิดนะครับให้เราไปเก็บเจ้าลูกแก้วสีฟ้าๆนะครับที่มันอยู่ตามพื้นเพื่อทำการลบ stack ออก1 stack นะครับ อันนี้ก็คือเป็น mechanic ทั่วไปภายในด่านนะครับ พยายามอย่าให้ stack เราเก็บเกินแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะและเมื่อเราทำ damage บอสจนเลือดเหลือหลอดที่16แล้วเนี่ยบอสมันจะเข้า mechanic ใหญ่นะครับที่เรานัดตำแหน่งยืนกันไว้นะครับผม นี่นะครับบอสมายืนตรงกลางแล้วระเบิดน้ำกว้างๆแบบนี้นะครับเป็นแสงเรืองๆนะสังเกตง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ให้เราไปยืนประจำตำแหน่งนะครับผมที่เรานัดไว้ตั้งแต่แรกที่เป็นวงกลมนะของผมก็จะอยู่ที่ด้านขวานะครับผมก็จะวิ่งมาแบบนี้นะแล้วมันก็จะมีลูกแก้วพลังนะครับออกมาก็ให้เราเก็บลูกแก้วนะครับผมเดินชนแบบนี้ เราจะได้ลูกแก้วน้ำมาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นให้เราเดินต่อนะครับอย่าเก็บลูกเดิมซ้ำนะครับให้เราไปเก็บลูกแก้วลูกต่อไปตามเข็มนาฬิกานะครับวนเดินตามเข็มนาฬิกาที่จริงอ่ะมันอยู่ที่ปาร์ตี้จะนัดกันนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลงมาหลายรอบเนี่ยทุกตี้จะนัดกันตามเข็มนาฬิกาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ปาร์ตี้ด้วยนะว่าจะนัดกันเดินแบบไหนนะครับอันนี้ของผมก็นัดกันตามเข็มใช่ไหมหลังจากรับลูกแก้วน้ำแล้วก็ต้องไปรับลูกแก้วสายฟ้าต่อนะครับเดินลงไป นี่ ลูกที่2นะครับ เก็บแล้วก็เดินต่อมานะครับลูกที่3กลับมานับน้ำต่อลูกที่4ก็เป็น ไฟฟ้าต่อนะครับ แบบนี้นะครับจนมันสุด mechanic นี้ก็จะผ่านแล้วนะครับสำหรับ mechanic นี้อันนี้ก็คือถ้ามีใครทำลูกแก้วหลุดนะครับไปโดนบอสก็จะบึ้มตี้นะครับผมบึ้มตี้เพราะฉะนั้นก็ระวังกันด้วยนะครับผม ส่วนอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็น mechanic ที่8หลอดนะครับมันจะไม่เหมือนตอนที่16หลอดนะครับ นี่นะครับเมื่อเราตีบอสจนเลือดเหลือ8หลอดแล้วเนี่ยก็วิ่งประจำที่เหมือนเดิมนะครับอันนี้นะครับให้เราจำไว้ว่า1 2 3 3 4ก็คือ เก็บลูกที่1นะครับ แล้วก็เดิน 2พอมาถึงจุดที่ 3 แล้วนะครับ ให้เรายืนอยู่ที่เดิมแล้วเก็บ 2 ลูกแล้วค่อยเดินนะครับ อันนี้มันจะยากตรงนี้นะครับ รอบแรกเก็บเดินเก็บเดิน รอบที่ 2 ตรง 8 หลอด เก็บเดิน เก็บ เดินแล้วก็หยุดนะครับผม อันนี้ลูกที่ 3 นะครับ ลูกที่ 3 ให้เราเก็บแล้วก็ยืนอยู่เฉยๆครับ เอาลูกที่ 4 อีก 1 ลูกครับ แล้วก็ค่อยเดินนะครับผม ทันกันไหม อีกรอบนะครับผม ผมจะไหลตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยนะครับผม เข้า8หลอดปุ๊บ บอสกระโดดเข้าตรงกลางนะครับ นี่เมื่อบอสไปตรงกลางแล้วนะครับ วิ่งไปประจำที่ตัวเอง หลังจากนั้นนะครับ รับลูกแก้วนะครับ ลูกแรกนะครับผมเดิน ลูกที่2แล้วก็เดินนะครับ พอมาถึงจุดที่3แล้ว รับ2ลูกครับผม นี่แล้วก็เดินนะครับ แบบนี้ก็จะผ่านแล้วสำหรับแมคคานิกรอบที่2นะครับ รอบแรกเดินตลอดห้ามหยุด รอบที่2ให้หยุดตรงจุดที่3นะครับ ผมรับ2ลูกแล้วค่อยเดินนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะเป็นแมคคานิกที่ fail กันบ่อยนะครับ แล้วก็พากันตายทั้งปาร์ตี้อะไรแบบนี้เนาะ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยครับ เจ้าบอสตัวนี้สิ่งที่ระวังก็อย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับว่า stack นะครับ เรื่อง stack บนหลอด mana stack ธาตุต่างๆนะครับ ไฟฟ้าแล้วก็น้ำเนาะ พยายามอย่าโดน stack ให้มันเต็ม3นะครับ แล้วก็หมั่นไปเคลียร์ stack ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็จะผ่านแล้วสำหรับเจ้าบอสตัวนี้นะครับผม นำมาฝากกันประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าบอสตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมีเจ้าบอสอีกตัวหนึ่งเป็นโพไซดอนเนาะ ขอไปทำคลิปเก็บข้อมูลอีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าโพไซดอนเนี่ยมันมีทีม A กับทีม B ซึ่งต้องแยกกันไปทำภารกิจ2ทางมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมเล่นไป2อาทิตย์ ผมได้ภารกิจฝั่งเดียวครับ ผมไม่เคยได้ภารกิจอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ผมมาทำคอนเทนต์ไม่ได้ เพราะว่าถ้าผมทำเนี่ยมันจะเป็นภารกิจของทางทีมฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่าทีมอีกฝั่งเนี่ยมันทำภารกิจไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออีกอาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับ ขอไปเก็บข้อมูลก่อนนะครับว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับ เมื่อผมได้ข้อมูลครบแล้วเดี๋ยวยังไงก็จะมาทำคลิปอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับบอสเจ้าโพไซดอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับผม